ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็ได้มา ตรวจสอบในเรื่องของความประหยัดในรถ All New D-Max นะครับ สองพันสิบสาม นะครับ ในรหัสเครื่อง ซี เจ เอ หนึ่ง นะครับ เป็นตัว Top of the Line ของ Isuzu นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ ที่เขาเรียกว่า Insight นะครับ Insight เป็นการ ตรวจสอบข้อมูลได้จากทางศูนย์นะครับ ในการที่จะไปล้วงข้อมูลว่าพฤติกรรมการขับของท่านผู้ใช้ทุกท่านนะครับ ขับผิดหรือขับถูกนะครับ ขับไปหนึ่งร้อยกิโลนั้นเหยียบคันเร่งกี่ครั้งนะครับ แล้วก็เหยียบแบบไหนนะครับ เหยียบแล้วถอน เหยียบแล้วถอน แล้วเกิดการประเมินผลใหม่นะครับ เกิดความสูญเสีย เกิดความเสียหายอย่างไรนะครับ ที่ศูนย์นี่ก็จะให้คะแนนนะครับ ในเรื่องของ เทคนิคการขับนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ ในเรื่องของการขับรถอย่างรู้ใจคอมมอนเรลนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า เครื่องยนต์ในยุคใหม่นั้นนะครับ ได้ถูกออกแบบมา ให้ใช้กันอย่างถูกวิธี และก็มีกำหนดเงื่อนไข หลากหลายประการนะครับ ซึ่งเราได้เรียนรู้กันไปแล้วหลายๆวิดีโอนะครับ เพราะว่า ในหลักการของคอมมอนเรลนั้น ถ้าอยากเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นอาวุธสงครามเปรียบเสมือนปืนคกนะครับ ปืนคกนั้นสามารถที่จะไปทำลายคู่ต่อสู้ได้นะครับ แต่ว่าการกำหนดเป้าหมายการยิงนั้นนะครับ ก็จะไม่ค่อยตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับ ในเทคโนโลยีใหม่ในเรื่องของอาวุธสงครามก็จะก้าวสู่โทมาฮอคนะครับ ในผมจะเปรียบเทียบเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ใน เทคโนโลยีในยุคใหม่กับยุคเก่าก็คือว่า โทมาฮอคนั้นนะครับ ก่อนที่จะเหนี่ยวไกจะต้องล็อกพิกัดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเกิดความแม่นยำนะครับ กลับมาถึงในเรื่องของเครื่องยนต์ common rail นั้นก็เช่นเดียวกันนะครับ ทุกครั้งที่มีคำสั่งจ่ายน้ำมันจะต้องมีการประเมินผลใหม่นะครับ ประเมินผลเพื่อที่จะ ออกคำสั่งยิงนะครับ เพราะฉะนั้นในเงื่อนไขของ common rail นั้น ท่านผู้ชมหลายท่านที่ใช้เกียร์ manual นะครับ จะออกตัวล้อฟรีกระชากรถอะไรต่างๆนั้นนะครับ engine จะ ขึ้นทันทีนะครับ เหตุที่ engine ขึ้นนั้นนะครับ ก็คือเกิดจากสาเหตุ ที่ขับผิดเงื่อนไขนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือรถยนต์ มาตำหนิเจ้าของแหละ ว่าเออเฮ้ยคุณขับผิดแล้วนะ รถในยุคใหม่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ การ engine ขึ้นมาฟ้องเป็นด้วยสองเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกก็คือ คุณขับอย่างผิดวิธี เงื่อนไขที่สองก็คือขึ้นเพราะ มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งตัวใด ผิดพลาดนะครับ เช่นเบื้องต้นนะครับเช่นไส้กรองตันก็อาจจะเป็นได้นะครับหรือเซนเซอร์เซนเซอร์หรือลูกตาของการจับผิดเครื่องยนต์นั้นๆหรือที่ ตัวผมมักพูดเสมอว่ามันคือยามเฝ้าเครื่องยนต์นะครับเกิดการมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นอากาศ ไม่รับรู้ pressure อ่านอากาศใน multi-flow นะครับก็จะมา บอกกล่องนะครับก็ engine ก็จะขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นแล้วเทคโนโลยีในเครื่องยนต์ใหม่นั้น โอกาสที่พังนั้นก็จะเป็นเรื่องยากนะครับ ครับความสำคัญของ การติดตั้งระบบ เอ็น จี วี เพื่อ รถดีเซลในยุคใหม่หรือ common rail ในยุคใหม่นั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นการติดตั้งที่จะไปเข้ากับ ในระบบที่มันมียามเฝ้าเครื่องยนต์อยู่ทุกจุดนั้นนะครับ ก็คงต้องเป็นมืออาชีพนะครับและก็เข้าใจถ่องแท้ในเรื่องเครื่องยนต์ในทุกๆประเด็นนะครับ เพราะว่า เครื่องยนต์ยุคใหม่นั้น เป็นเรื่องยากที่เราจะอ่านและถ่ายทอดข้อมูลให้ตรงกันได้นะครับและก็ ในเครื่องยนต์ของมันเร็วนั้นก็ยัง มีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายโมเดลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการใช้ อี ซี ยู หรือว่าการสร้างระบบเข้าไปกับรถคันนั้นๆนั้นต้องมีความแม่นยำสูงนะครับ ในสังคมนั้นนะครับก็จะมี อี ซี ยู ในรูปแบบหลายๆรูปแบบนะครับและก็ส่วนใหญ่ที่ต่างประเทศ ทำกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น อี ซี ยู ในลักษณะ อี ซี ยู ครอบจักรวาลนะครับก็คือ อี ซี ยู หนึ่งตัวนะครับ สั่งเข้ามาจากเมืองนอกก็ใช้ได้กับรถทุกๆคันนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับมนุษย์เรานะครับที่เจ็บป่วยขึ้นมาเราไม่รู้จะรับประทานยาอะไรก็ รับประทานยาแอสไพรินนะครับก็คือการ แก้ปวดแก้ไข้อะไรอย่างนี้นะครับก็คือไม่ได้เป็นการรักษาหรือตรงประเด็นนะครับ ฉะนั้นแล้วการใช้ อี ซี ยู ที่เป็นครอบจักรวาลก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ ในทุกๆประการได้นะครับ ครับก็เป็นการ เกริ่นนำให้ท่านผู้ชมได้ พิจารณานะครับว่าการใช้ระบบกับรถ คันที่ท่านรักนั้นเป็นเรื่องสำคัญเพียงใดนะครับเพราะว่าในระบบ Ngv-diesel นั้น ผมต้องเรียนนะครับว่าถ้าท่านเช็คกันที่ ดอท คอม นะครับในโลกนี้ก็จะไม่ค่อยมี ประเทศใดพัฒนากันอย่างจริงจังนะครับซึ่งโดยหลักวิศวะแล้วนะครับ ในวิศวะในโลกนี้แล้วนะครับก็จะ ทุกคนก็จะพูดในคำเดียวกันก็คือว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ สิ่งที่เป็นไปได้ก็คือเป็นรถเบนซินซึ่งมีการจุดระเบิดด้วยหัวเทียนอยู่แล้วนะครับส่วนในรถดีเซลนะครับก็จะไม่มีการจุดระเบิดเขาเรียกว่าเครื่องยนต์ประเภทอัดระเบิดนะครับ การอัดระเบิดนั้นก็ถือได้ว่า แน่นอนทำงานต้องเป็นการทำงานในรูปแบบคู่นะครับคู่ก็คือ มีการยิง pilot หนึ่งครั้งนะครับ pilot นั้นนะครับ เปรียบเสมือนกับหัวเทียนนะครับ เปรียบเสมือนหัวเทียนซึ่งหลายๆร้านหลายๆบริษัทหรือในโลกนี้นะครับ โดยเฉพาะประเทศ ดินแดนสนธยาในอดีตนะครับ ประเทศใหญ่ก็ คิดค้นนะครับ แล้วก็พัฒนาไปแปลงเครื่องยนต์เป็นระบบหัวเทียนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าขาดความเข้าใจนะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์ common rail จริงๆแล้ว เขามีหัวเทียนในตัวแหละครับ แต่ว่าเป็นหัวเทียนในยุคใหม่ โดยที่ไม่ต้องมีหัวเทียน แต่ว่าระเบิดได้นะครับ ก็เรียกว่าการยิง pilot ยิงนำนะครับ เพื่อให้เกิดประกายไฟนะครับ ก็เปิดโอกาสให้ เอ็น จี วี Development ทำความเข้าใจและก็ยิง เอ็น จี วี ตามนะครับ ในการยิงเพื่อให้เกิดการ เผาผลาญนะครับ เพื่อ เพื่อที่จะไม่ต้องแปลงเครื่องยนต์ แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ นี่คือระบบ Ngv-tfc นะครับ เราจะกลับมาดูกันเลยนะครับ ขณะนี้เราวิ่งสู่วงแหวนรอบนอกแล้วนะครับ อขอโทษนะพี่ครับ ตัวเลข เก้าสิบเก้าจุดเก้า นะครับ ตอนนี้ขึ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้า นั่นหมายความว่า มาตรวัดของ Isuzu น้อยเกินไปสำหรับระบบ Ngv-tfc เราแล้วนะครับ ผมจะลองสับคันเร่งให้คุณพี่ดูนะครับ ทุกครั้งที่เรา speed ขึ้นไป ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้เห็นไหมร้อยกิโลกินไปเจ็ดลิตรแล้วนะครับ
ใช่ใช่ค่ะอา
นะครับ อ่า นี่นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราขับคันเร่งสับไปสับมานะครับ
อืม
ระบบประเมินผลใหม่เราจะเห็นตัวเลข เก้าสิบเก้า ไหมครับ ไม่เห็นเลยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วทำไมเราจึงต้อง training กับเจ้าของทุกคนนะครับ และก็บันทึกเพื่อช่วยจำ นะครับ กับลูกค้าทุกๆท่านเป็นมาตรฐานนะครับ ผมจะนิ่งให้ ท่านเจ้าของดูนะครับ ว่าในขณะที่เรานิ่งนะครับ ในขณะนี้เราอยู่ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบนะครับหนึ่งร้อยสิบบวกลบไม่เกิน สองพัน รอบนะครับ ในรหัสเครื่อง สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ วี จี เอส Turbo นะครับ เป็นการยิงเชื้อเพลิงในรูปแบบของ Euro ไฟว์ นะครับ ก็คือการยิงนำหนึ่งนัดยิงตามนะครับ ยิงหลักหนึ่งนัดที่สองนะครับ แล้วก็ยิงยิงส่งยิงเก็บนะครับ ไปอีกสองนัดนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่มีความเงียบนะครับ ถึงแม้จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเก่านะครับ บล็อกนี้ก่อกำเนิดมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้า นะครับ สองพันห้า ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมาอยู่ในรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็ถือได้ว่าเครื่องยนต์ในยุคใหม่นั้นนะครับ ไม่ได้พัฒนาในเชิงกลแล้วนะครับ พัฒนาในเชิงอิเล็กทรอนิกส์ทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งในระบบ Ngv-tfc เราก็เช่นเดียวกันนะครับ การที่จะเปลี่ยนนิสัยรถคันนั้นๆนะครับ ก็ จะ เปลี่ยนโดยปลายนิ้วสัมผัสนะครับไม่ได้เปลี่ยนกันแบบ เจียนู่นเจียนี่แต่งนู่นแต่งนี่นะครับซึ่งเป็น เทคโนโลยีในยุคเก่านะครับซึ่งซึ่งเราจะ ไปตัดต่อตรงนู้นตรงนี้นะครับก็จะทำให้เกิดการสูญเสียนะครับ ในระบบ เทคโนโลยีนั้นนะครับทุกวันนี้นะครับก็คงปฏิเสธกันไม่ได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไปในรูปแบบของ คอมพิวเตอร์แล้วนะครับเช่น เช่นถ้าย้อนยุคไปสักสามสิบปีก่อนนะครับ แอดมินรุ่นเก่าก็จะถกเถียงกับคอมพิวเตอร์นะครับว่าฉันเก่งกว่านะครับ ก็ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบระหว่างการทำบัญชีในรูปแบบเครื่องคิดเลขหรือลูกคิดนั้นจะไปเทียบกับระบบประเมินผลของคอมพิวเตอร์ได้นะครับเพราะว่ามีความซื่อสัตย์และตรงไปตรงมานะครับซึ่งในรถยนต์ก็เช่นเดียวกันนะครับรถยนต์ในยุคใหม่โกหกกันไม่ได้นะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดแน่นอนครับข้อมูลเก็บอยู่ในคอมพิวเตอร์ในรถยนต์นะครับเปรียบเสมือนกล่องดำนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะพาท่านเจ้าของรถไปตรวจเช็คในเรื่องของความร้อนนะครับว่าหลังจากติดตั้ง Ngv-tfc แล้วนะครับมีความร้อนหรือไม่ ตัวผมเองก็ยังไม่ได้สัมผัสเช่นเดียวกันนะครับ ว่าร้อนมากขนาดไหนนะครับ กำ เห็นไหมฮะกำได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับนี่แหละครับเดี๋ยวผมต้องให้คุณพี่ขับต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นฝ่ายนั่งนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
เชิญเชิญนะเชิญเชิญ ครับในขั้นตอนนะครับเราจะปิดการ์ดนะครับเพื่อ เพื่อยืนยันกับท่านท่านเจ้าของนะครับว่า เอ่อ เราปิดการ์ดแล้วนะครับไฟแดงขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
เราจะปิดการ์ดให้ท่านเจ้าของได้ขับนะครับเพื่อยืนยันว่ารถรถของเราไม่ได้แปลงเครื่องยนต์เลย
ค่ะ อืม
feeling ทุกอย่างจะต้องเหมือน ก่อนเข้ามาติดตั้ง เอ็น จี วี นะครับ ถ้าไม่เหมือนเราก็จะ ต้องให้ลูกค้า ไม่มีอุปทานนะครับให้ยืนยันว่าเหมือนนะครับเหมือนแล้วเราจึงจะเปิด เอ็น จี วี ให้ท่านเจ้าของรถ ได้เปรียบเทียบนะครับว่า เมื่อมีเมื่อมี เอ็น จี วี แล้วผลต่างกับไม่มี เอ็น จี วี นั้นเป็นอย่างไรนะครับ เอาเลยครับพี่ขับตาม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 สไตล์ได้เลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับก็สำหรับการบันทึกช่วยจำนั้นนะครับเราก็จะทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สองสาม ปีกว่าแล้วนะครับเราก็บันทึกมาแล้ว เป็นพันวิดีโอนะครับเพื่อ ที่จะเป็นวิทยาทานกับคนที่ยังไม่แน่ใจในการใช้ระบบนะครับและก็เป็นการช่วยจำสำหรับท่านเจ้าของนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ ทุกเรื่องแบบตรงประเด็นนะครับ เป็นยังไงครับ
ค่ะ
เหมือนเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมค่ะแน่นกว่าเดิมด้วยค่ะ
ครับ อ่าตอนอ่าหมายถึงว่ารถนิ่งนิ่งกว่าเดิมใช่ไหมครับจริงจริงอย่างที่ผมพูดใช่ไหมครับ
นิ่งๆค่ะนิ่ง จริงค่ะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตพี่กดกดสวิตช์แก๊สได้ไหมครับฮะ
อ๋อกดกดได้เลยใช่ไหมคะ
แต่คันเร่งแต่คันเร่งเหมือนเดิมเลยครับ
อ๋อ แตะแตะ
ไม่ไม่จะได้รู้ความต่างไงครับอ่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ โอ้โฮ
เป็นไงครับนี่แหละครับที่ผมบอกว่าเสน่ห์ของมันเป็นอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ <chuckles> อ๋อโอ้โฮ
ฮะฮะ
แรง
ยังไม่เคยขับระบบเพราะฉะนั้นผมผมจำเป็นอย่างยิ่งที่ผมจำเป็นต้องพาพี่มาลองว่า
ยังยังค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อหลังจากที่พี่ เอ่อใส่ระบบไปแล้ว
ๆ ค่ะ
มีรอยยิ้ม
เออ
ไม่รู้ว่าเรียกว่ารอยยิ้มได้หรือไม่นะครับหลัง
<chuckles>
หลังจากที่รับรถนะครับ
<chuckles>
<laughs> ครับ
ความเครื่องแรงกว่าเดิมชัดเจนเลยค่ะ
ชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
เอ่อปกติของพี่นี่วิ่งระยะไกล
วิ่งระยะไกลค่ะต่างจังหวัดตลอด
ฮะวิ่ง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 วันหนึ่งแล้วเป็นร้อยหลายร้อยกิโลหรือเปล่าครับ
หลายร้อยค่ะ
ฮะ
ค่ะ
โอ้อย่างนี้ก็เพลินเลยละครับถังน้ำมันถังหนึ่งวิ่งได้สามพันกิโลน่าจะได้
ค่ะ อืม
สองพันห้าสามพันถ้าเกิดขับร้อยระดับร้อยร้อยสิบบวกลบเนี่ยนะครับก็ก็จะไปได้ได้ ประหยัดมากนะครับซึ่ง เป็นเรื่องขำๆนะครับสำหรับรถกลุ่มปิกอัพที่มาติดตั้ง เอ็น จี วี นะครับ ปกติแล้วเราควักกันเป็นพันๆ สองพัน สามพันนะครับในการเติมน้ำมันต่อครั้งนะครับหลังจากติดตั้ง เอ็น จี วี แล้วเราก็จะควักเงินไปเติม เอ็น จี วี ครั้งละ สองร้อย ร้อยกว่าบาทสองร้อยหรือสามร้อยบาทเต็มที่นะครับซึ่ง การใช้ระบบเช่นว่าเราจะต้องไปเชียงใหม่นะครับเราจะต้องไปเชียงใหม่ซึ่งปกติแล้วอย่างน้อยๆก็ต้องมี สามพัน นะครับในการขับสปีดสูงนะครับ ไปกลับก็ หกพัน ในการไปทำธุรกิจในพื้นที่ด้วยนะครับก็ถ้าเป็นระบบนี้แล้วก็คงไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับซึ่ง ซึ่งไม่ใช่ต่างกันแค่เท่าตัวนะครับต่างกันถึงสองเท่าตัวนะครับ สำหรับการขับต่างจังหวัดนะครับในช่วงการขับระดับความเร็วก็คงไม่จำเป็นต้องจำกัดมากนะครับอาจจะไปหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเพราะว่าในระบบนั้นมีความประหยัดแล้วนะครับที่
อืมค่ะๆ ๆ
ครับ ก็ อุปสรรคการขับมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ลองเปิดปิดได้นะครับเปรียบเทียบได้ตลอดเวลาเลยนะครับอยากจะรู้ว่าถ้ากลับไปเป็นน้ำมันแล้วความรู้สึกเป็นอย่างไร
อ๋อค่ะ
เป็นไงครับตอนนี้กลับไปเป็นน้ำมัน
ๆอืดกว่าเดิมค่ะ
อ่า
อัตราการเร่งน้อยกว่าเดิม
มันจะกดคันเร่งหนักเท้าใช่ไหมค่รับ
ใช ค่ะถูกค่ะ
ฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการการใช้ระบบ การใช้ระบบ Ngv-diesel เนี่ยเราจะไม่เมื่อยเท้าเท่าเดิม
ค่ะ
นะครับเราไม่ต้องเก่งปลายเท้ามากนะครับ เอ่อผู้ผู้หญิงจะได้เปรียบผู้ชายเพราะผู้ชายส่วนใหญ่เท้าหนัก สำหรับคนที่ขับรถนิ่มหรือขับรถไม่แรงอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะจะมีความละเอียดอ่อนนะครับ